โอเค คลิปนี้ก็จะมาการใช้คำสั่ง ที่เราบอกมันไว้ คลิปแรกนะ ก็คือคำสั่งแบบนี้นะ โอเค แล้วก็เพิ่มคำสั่งไป bot command ก็คือ คำสั่งของบอทอะ ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อคำสั่งนะ ก็คือถ้าเราตั้งอันนี้เป็น top up เราก็ต้องเขียนอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะ ถ้าเราตั้งเป็นอย่างอื่น เราก็ต้องเขียนอย่างอื่น แบบนี้ ประมาณนี้นะ โอเค เอาลองเอาไปแก้ดูนะ เล่นๆดู ส่วน ctx ตรงนี้ก็คือ มันจะเข้าถึงทุกอย่างเลย ก็คือคนที่ใช้คำสั่งอ่ะ มันจะรู้เลยว่าใครใช้คำสั่งนี้ มันจะรู้หมดเลย ctx มันจะดึงได้ประมาณ ชื่อของคนใช้คำสั่ง แล้วก็ ID ของผู้ใช้คำสั่งนี้นะ มันจะดึงได้เยอะ ดึงรูปได้ด้วยนะ รูปของคนใช้คำสั่งอะ แล้วก็ดึงข้อมูลเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะ ก็คือถ้าเราเขียนคำสั่งเนี้ยในเซิร์ฟเวอร์ไหนอะ มันก็จะดึงมาได้หมดเลย ประมาณนี้ โอเค ทีนี้ เราจะมาสร้าง embed นะ embed คืออะไร embed ก็คือตัว แต่ยกให้ดู ยกตัวอย่างให้ดู embed ก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ย ประมาณเนี้ย เป็นทำให้หน้าตาเราสวยๆขึ้นอ่ะ ประมาณนั้นแหละ ถ้าเราเขียนแบบข้อความธรรมดา มันก็จะไม่สวยใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ เราก็มาใช้ embed แบบนี้นะ นี่ สำหรับบอทเติมเงินอย่างนี้ใช้ embed โอเค เดี๋ยวทำให้ดูนะว่าทำยังไง ถ้าเราสร้างมาอย่างนี้ใช่ไหม ให้เราเพิ่มส่วนหัว ส่วนหัวอาจจะเป็นคำว่า ซื้อยศอัตโนมัติ ตลอด อัตโนมัติตลอด 24 ชั่วโมงประมาณนี้ โอเค เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วใช่ไหม เวลาเราใช้คำสั่งเนี้ย มันยังไม่ส่งอะไรนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เขียนให้มันส่งอะไรไป ทีนี้เราสร้าง embed มาแล้วใช่ไหม เราจะให้มันส่ง embed ที่เราสร้างไป ก็ใช้คำสั่งนี้ ctx.set embed เท่ากับ embed ตัวนี้ โอเค ประมาณนี้นะ ทีนี้เราลองมารันบอร์ดดู Bot is ready bot on เรียบร้อยนะ ใช้คำสั่ง top up เห็นไหมมันก็จะขึ้นประมาณนี้ ถ้าเกิดอยากให้แบบว่าใช้คำสั่งเสร็จลบคำสั่งอัตโนมัติทำยังไง ก็มาที่โค้ด ให้เรามาดูตรงนี้ เวลาคนใช้คำสั่ง top up มาใช่ไหม แล้วมันส่งอันนี้ไป ส่ง embed อันนี้ไป เราจะได้อย่างนี้มาใช่ไหม ทีนี้เราจะให้มันลบข้อความคำสั่งเนี่ย ให้มันลบวันนี้ที่เราใช้คำสั่งอะ ลบก่อนแล้วค่อยส่ง embed ไปประมาณนี้ ก็เขียนว่า ctx.message message.delete ประมาณนี้ เดี๋ยวนะ โอเค ก็คือข้อความที่เราใช้คำสั่งเนี้ยให้มันลบทันที ประมาณนี้ โอเคเรารันใหม่ดู เมื่อลบเสร็จแล้วก็ส่ง embed ไปประมาณนี้ เห็นไหมมันจะลบแล้วมันก็จะส่ง embed มาประมาณนี้ ส่วนการใช้ embed นะ จะตกแต่งยังไง เราก็มาดูที่เว็บไซต์นี้ได้ นี่เว็บนี้ นี่มันก็จะมีบอกหมดเลยนะว่า อย่างเงี้ยมันคือตรงไหน อย่างนี้ตรงไหนรูปใส่ยังไงอะไรประมาณนี้ โอเคมาดู อันนี้ จะเป็นตัวนี้นะ เดี๋ยวจะลอง ลูกเล่นอะไรสักอย่างให้ดู เดี๋ยวขอหาก่อน เนี่ยเขาก็จะส่งโค้ดทั้งหมดมาให้ของ Embed เราก็สามารถก๊อปมาใส่ได้ เอาแค่นี้นะ โอเค นี่เราแทนที่ก่อน เราก็จัดเรียงโค้ดให้มันตรงกันนะ ภาษา Python มันต้องเข้มงวดอะเข้มงวดเกี่ยวกับการเรียงโค้ดอะ มันไม่เหมือนกับภาษาอื่นนะ โอเค เมื่อเราได้มาใช่ไหมเราก็ลองรันดู อันนี้คือโค้ดหน้าเว็บนะ โค้ดหน้าเว็บ คำสั่งเดิมเลย เราไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้ เราไปดู error โอ้ตรงนี้เขาใช้ Discord แต่เราใช้ Discord เนี่ยเราก็เปลี่ยน Discord เป็น Record โอเค ทีนี้ก็ไปลองใหม่ ก็จะได้ประมาณนี้ หน้าเว็บก็ประมาณนี้เลย นี่แหละก็เอาไปปรับแก้เอาเองนะ ตกแต่งเอาเอง ส่วนรูปตรงนี้ก็มาดูที่โค้ดอะว่าตรงไหนมันมีลิงก์รูปบ้าง อันนี้ก็จะเป็นลิงก์รูปนะเนี่ย .jpeg อ่ะ อันนี้ก็ลิงก์รูปเหมือนกัน เราก็ลองไปแก้ไขดูอ่ะ โค้ดนี้ ถ้าอยากได้ก็ใต้คลิปเลย เดี๋ยวทิ้งโค้ดไว้ให้ ประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเป็นแบบการเพิ่มปุ่มไปด้วย ประมาณนี้แหละ โอเค